สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็ บังเอิญไปเจอไปพบ พระ สมเด็จนะครับ ชุดเบญจ ภาคีนะครับ ของ วิทยาลัยการอาชีพนะครับวังไกลกังวลนะครับ ก็ จะเอาก็จะขอ ไลค์ให้ท่านท่านลืมกันไปหรือเปล่าครับ นี่เป็นพิธีใหญ่นะครับผม ชุดเบญจภาคีของวัด ไกลกังวลนะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับโทษทีครับของวิทยาลัยการอาชีพนะครับ วังไกลกังวลหัวหินนะครับ เป็นพิธีใหญ่นะครับ มหาพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับ เมื่อปีเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้านะครับ ระยะเวลาก็ เกือบร่วมยี่สิบปีนะครับ ก็ สิบแปดปีนะครับผม เป็นพิธีใหญ่นะครับ โดย ทำพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับณวัดพระศรี รัตนศาสดารามนะครับ หรือวัดพระแก้วนะครับ โดยมีพระเกจิอาจารย์จากทั่วประเทศร่วมพิธีนะครับ เป็นพิธี มหามงคลใหญ่นะครับวัดพระแก้วเลยนะครับพี่น้อง ก็ แล้วก็ มีการผสม มวลสารของสมเด็จพระสมเด็จ เก่าด้วยนะครับ เนื่องในแล้วก็ได้รับ รับพระราชทานนะครับให้สร้างนะครับ โดยมี พระรามาภิไธยนะครับพบรนะครับผม สมัยรัชกาลที่เก้านะครับ มีโค้ดมีรหัสทุกอย่างนะครับครบนะครับ ผมก็จะเอามา ไลฟ์ให้ท่านได้ชมนะครับ แล้วก็จะดู ว่า มีเนื้อ เนื้อพระสมเด็จเก่าผสมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองดูมวลสารกันนะครับ แต่เป็นพระใหม่นะครับผม แต่ก็มีมวลสารเก่าผสมด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาชมเนื้อกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองส่องด้วยกล้องก่อน สิบ เอ็กซ์ ดูสิ เป็นไงบ้างเอ่ย ท่านมีความงดงามนะครับเนื้อท่าน โฟกัสนะ สะท้อนครับ นะครับ ขออนุญาตนะครับหลวงปู่หลวงพ่อ นี่ท่านสะท้อน เอาเดี๋ยวก่อนนะครับ ขออนุญาตครับแป๊บนึงครับผม เอ๊ะ เอ๊ะทำไมสะท้อนกลับอย่างเงี้ย พลิกด้าน เอา ยังไงครับ เดี๋ยวนะครับผมงงครับ นะครับเอาดูอย่างนี้ดีกว่านะครับผม เห็นชัดนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมชมความงามของเนื้อกันนะครับ นี่เป็นพิมพ์นะครับพิมพ์ท่านนะครับ พิมพ์ทรงพระประธานนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพระประธานนะครับ ทุกอย่างนะครับ มีการผสมมวลสารเก่าด้วยนะครับผม นะครับเป็นชุดเบญจภาคีนะครับผม โอ้ นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะดูเนื้อกันนะครับผม อ่า ท่านก็เริ่มมีแคลไซต์บ้างแล้วนะครับผม เพราะว่ามีการมีส่วนผสมของ เนื้อเก่าของพระสมเด็จนะครับสำหรับ ชุดเบญจภาคี นะครับ สร้างวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลนะครับ ซึ่งเป็นพิธีใหญ่นะครับพิธีนี้นะครับเป็นพระ ที่น่าเก็บรักษานะครับผม เพราะว่ามีแต่เกจิดังๆนะครับ เข้าร่วมพิธีนะครับแล้วปลุกเสกที่วัด พระแก้วเลยนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามครับหรือวัดพระแก้วเราเนี่ยครับ เรียกว่าพิธีใหญ่มากนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นนะครับเริ่มมีแคลไซต์นะครับผม เริ่มมีแคลไซต์เกิดขึ้นนะครับ ทั้งที่พระอายุประมาณ สองสี่ สองห้าสี่เก้าตอนนี้ก็สอง ห้า หกเจ็ดก็ประมาณ สิบแปดปีครับ นะครับใช่ไหมฮะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็เริ่มมีแคลไซต์นะครับซึ่งอาจจะอาจจะจะอาจจะเป็นเหตุผลที่เกิดจากเนื้อมวลสารเก่าก็ได้นะครับเป็นปูนเปลือกหอยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราดูมาดูเฟรมถัดไปกันเลยนะครับผม เป็นพระที่น่าเก็บรักษานะครับ ทั้งชุดเป็นทั้งชุดเลยทั้งชุดเบญจภาคีเลยนะครับแต่องค์ที่องค์โดดเด่นก็คือพระสมเด็จนี่นะครับ เนื้อหาท่านเริ่มมีแคลไซต์ เริ่มก่อตัวแล้วนะครับแคลไซต์นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองไปเจาะลึกดูตรงจุดนี้กันนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเจาะ ลึกจุดนี้กันดูนะครับนี่ครับ อาจจะเป็นมวลสารเก่านะครับผม เนื้อหาของมวลสารนะครับก็ตามสูตรของวัดระฆังนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ท่านดูนะครับท่านจะสังเกตเห็นว่า เริ่มมีแคลไซต์นะครับเกิดขึ้นนะครับผม นะครับ เริ่มจะเริ่มจะก่อตัวนะครับเพื่อเชื่อมเข้าหากันนะครับยังไม่เป็นชั้นนะครับ เพราะอายุพระท่านยังไม่ไม่ยังน้อยอยู่นะครับ ตอนนี้ถ้าเก็บไปอีก ระยะหนึ่งอาจจะเป็น หกสิบปีเจ็ดสิบปีนะครับท่านก็จะเกิดแคลไซต์ขึ้นมานะครับครอบคลุมเต็มองค์นะครับ ก็แต่ว่าก็ยังไม่ยังไม่หนานะครับ นอกจากจะอายุประมาณร้อยกว่าปีนะครับ ถึงจะมีแคลไซต์ปกคลุมแล้วก็มีปีเป็นผลึกนะครับ เป็นผลึกนะครับ อีกประมาณร้อยปีครับ <laughs> นะครับ แต่ว่าพุทธคุณนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ท่านดูเนื้อหานะครับเริ่มมีแคลเริ่มท่านเริ่มแบบเป็นแคลไซต์นะครับ เห็นไหมครับ เริ่ม เริ่มสร้างขึ้นมานะครับผม เริ่มสร้างขึ้นมานะครับเพื่อจะ ปกคลุมผิวนะครับ ซึ่งความหนายังมีน้อยอยู่นะครับ ยังไม่มากนะครับความหนา แล้วก็ยังเป็น โมเลกุลที่ยังเล็กอยู่นะครับยังไม่ได้ หนาชัดขนาดนั้นนะครับ นะครับ เนี่ยสังเกตเลยครับ ยังเล็กอยู่นะครับ ยัง นี่ขยายด้วย กล้องกำลังสูงนะครับ เล็กมากนะครับ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ เนี่ยครับ เริ่มนะครับ ท่านเริ่ม ที่จะ ทำเป็นแคลไซต์เป็นเพื่อเป็นอนาคตเพื่อเป็นอนาคตไนท์ต่อไปแล้วก็เป็นผลึก ผลึกแคลไซต์ต่อไปนะครับ แต่ต้องใช้เวลานะครับ นี่ยังบางมากนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเริ่ม ปุ๊บ เริ่มทับเนื้อแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อจะออกสีชมพูชมพูหน่อย อันนี้มวลสารดังเดิมเรายังไม่เห็นนะครับ ลองไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ชมไปด้วยกันนะครับ ศึกษาไปไปด้วยกันนะครับ ที่เป็น พระสมเด็จนะครับ ชุดเบญจภาคีนะครับ ชุดสร้างวิทยาการอาชีพนะครับ วังไกลกังวลนะครับ นะครับดูครับ กำลังเริ่ม ก่อตัวนะครับผม อาจจะตาลายไปหน่อยนะครับ โทษทีนะครับผม เนี่ยครับ เริ่มเนี่ย เห็นผิวไหมครับ อ่าตรงนี้น่าสนใจครับ เดี๋ยวผมหยุด หยุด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  น่าสนใจไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ เริ่มสร้างนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าขององค์พระนะครับ อ่า มีตรงไหนอีกเอ่ย ที่น่าสนใจที่เราน่าจะเจาะลึกหน่อย ไล่หามวลสารเหรอครับ อ่า นี่ครับ จุดนี้เห็นไหมครับ อ้าว จุดนี้มีอะไรเอ่ย อ้าว มีอะไรใสๆล่ะครับ อืม ตรงจุดนี้น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า นะครับ จุดแดงๆก็มี นะครับ นี่ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าองค์พระนะครับเนี่ยครับเริ่ม เริ่มมีแคลไซต์นะครับที่จะเกาะตัวกันเป็นแผ่นนะครับ ต้องอาศัยอายุ อีกสัก ร้อยปีนะครับชัดเจน ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหลังขององค์พระแล้วนะครับ จะเห็นว่าเริ่ม แคลไซต์ด้านหลังนี้จะเริ่มก่อตัวได้หนามากขึ้นนะครับ แต่ก็ต้อง อย่าลืมว่า มีส่วนผสมของ เนื้อเก่าด้วยนะครับอาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้เกิด แคลเซียมคาร์บอเนตแล้วก็จะพัฒนาเป็นแคลไซต์เนี่ย อาจจะทำให้เกิดเร็วก็ได้ครับเพราะว่าพระเพิ่งจะอายุ สิบแปดปีเองนะครับ แต่ก็ มีมวลสารเก่าอยู่ด้วย ก็อาจจะเป็นทำให้เกิด แคลไซต์ได้รวดเร็วขึ้นก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าถ้าลองต่อไปอายุต่อไปอีกสัก สามสิบสี่สิบปีนะครับ ก็จะมีแคลไซต์ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็ ดูวิวัฒนาการไปนะครับเนี่ยครับเริ่มแรกของวิวัฒนาการ การเกิดแคลไซต์นะครับ แคลเซียมคาร์บอเนตก่อนนะครับ สังเกตดูครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับบริเวณนี้ครับ เนี่ยครับ ไม่เอ่ย สังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับเริ่มมีแผ่นบางๆปกคลุมนะครับ นี่เป็นการงอกขึ้นมาเองนะครับ เพื่อที่จะมาเคลือบผิวนะครับ แต่ก็ยังบางอยู่นะครับ ยังบางอยู่นะครับเพราะว่า ยังอายุพระท่านยังน้อยอยู่นะครับ เนี่ยนะครับเราก็ ในความคิดของผมนะครับเราก็สามารถเอาเป็น แนวทางการศึกษาได้นะครับเรื่องการเกิด แคลไซต์ อะลาโกไนต์แล้วก็เป็นผึก นะครับเป็นผึกแคลไซต์นะครับที่ที่มีความหนา ก็บ่งบอกได้ว่า ถ้าเกิด แคลไซต์หรือมีผึกแคลไซต์เนี่ยแสดงว่า พระองค์นั้นอายุ เป็นร้อยปีนะครับเราก็สามารถดูจากความหนาของแคลไซต์ได้นะครับหรือว่าเกิดเกิดเป็นผลึกแคลไซต์เนี่ยครับ ถ้า ยังไม่เป็นผลึก เป็นผลึกแคลไซต์เป็นใสๆเป็นผลึกใสๆแล้วก็แสดงว่า พระท่านยังไม่ถึงร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านถึงร้อยเนี่ยท่านจะเริ่มเป็นผลึก เป็นเป็นผลึกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีความหนานะครับ ความหนาที่จะเคลือบผิวไปทั้งองค์นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผม เริ่มก่อตัวแล้วนะครับ เนี่ยครับเริ่มก่อตัวครับ แต่ยังไม่เป็นยังไม่เป็นแบบ เป็นผลึกเป็นเม็ดนะครับยังไม่เป็นถึงขนาดนั้นนะครับ ยังไม่เป็นผลึกเป็นก้อนถ้าเป็นผลึกเป็นก้อนเนี่ยอายุเยอะนะครับ เพราะงั้นก็ ผลึกของแคลไซต์ที่เป็นก้อนหรือว่า เป็นแท่งเป็น เป็น เหมือนปะการังเงี้ย แสดงว่าอายุพระองค์นั้นอายุเยอะครับผม นี่เป็นทฤษฎีความคิดของผมนะครับ เท่าที่ผมส่องมาดูก็จะเห็นพระที่มีอายุมากๆเนี่ย จะจะ ตกผลึกจะเป็นผลึก ใสๆ เยอะนะครับ แล้วก็มีความหนานะครับ เหมือนเป็นเหมือนเป็นแก้ว ฉาบผิวแวครับ นี่ครับ ท่านสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับเริ่มเริ่มแล้ว เริ่มมีเข้ามาปกคลุมนะครับแล้วนี่ก็เป็นมวลสารนะครับผม นะครับผม ก็ เพราะฉะนั้นแคลไซต์บ่งบอกอายุได้นะครับ สรุปนะครับก็ท่านก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าลักษณะการเกิดแคลไซต์เบื้องต้นเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็สรุปแล้วก็ พระที่มีอายุประมาณ นะครับ ยี่สิบปีเนี่ยก็เริ่มฟอร์มฟอร์มตัวของแคลไซต์แล้วนะครับ เพื่อที่จะเป็นผิวเคลือบเนื้อพระนะครับ ซึ่ง องค์นี้ก็มีส่วนผสมของ พระ สมเด็จ เนื้อพระสมเด็จเก่าอยู่ด้วยนะครับ นะครับตอนนี้ยังยังไม่ไม่เกิดความพุนความอะไรนะครับ ย่นย่อแต่ก็เริ่มแล้วนะครับ ต้องต้องอีกสักประมาณนัก ห้าสิบปีครับจะเห็นชัด นะครับ จะมีการแตกมีการ หดของเนื้อพระแล้วก็มีเกิดแคลไซต์ปกคลุมนะครับ ก็สรุปก็เราก็ได้เห็นเบื้องต้นแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม